โอเค ไหนดูหันหน้ามา นี่เราอยู่ฮักโฮมนะครับ ฮักโฮมและปากช่อง ดูนี่ โอ้โห ดอกสีไม้สีส้ม เจ๊เดินไปทางนู้นก่อน
เดินข้างบนอ่ะ
เดินข้างบน เดินไปข้างล่าง ไปดูไอ้นั่น ดอกไม้สีส้มข้างล่าง
นี่วันเสาร์ใส่หมวกสีม่วง
อ่ะ ไป เดินไปทางชิงช้านะ
แต่ชอบกุหลาบพุ่มนี้ ที่แรกจะตายแล้วนะใส่ขี้วัวไปขี้ปุ๋ยหมักไอ้มดอะเห็นไหมกุหลาบงามเลย
อ่ะ เจ๊รอตรงนั้นก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ที่อยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่ง รอกัน โอ้โหดูครับ
ชอบสีส้ม
สีส้ม
ภาพนี้สวย
อ่ะ
มันจะหน้าดำมาดิ
ชื่นชม ชื่นชมดอกไม้ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ เออดูครับ บ้านของเจ๊เขามี กำลังบานกำลังบาน ดอกไม้บาน คอนเทนต์ creator สองท่านยังไม่มาอีก ได้ยินแต่เสียง creator สองท่าน
ไปไหนแล้วสองคน
มาเลย อันนี้ชิงช้าสำหรับลูกหลานมาเล่น
อนุญาตนั่งเอง
อันนี้ย่านั่งเอง หลานไม่มา ย่าถ่ายไปให้ดู อ่ะดู creator เฮียล่ะเฮีย เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ เฮียเดินมาทางนี้มดมาดูดู มดเดินมาทางนี้
ตามมาทางนี้หน่อย
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
ทำไมมันร่วงหมดอ่ะ
เก็บมะพร้าวคนเก็บมะพร้าว
เอาเชือกมัดอย่างนี้ดันไปมัดก้านไว้
เนี่ยเขาชอบกุหลาบเขาโชว์เขาใส่ปุ๋ย
โอเคเอาโชว์กุหลาบแล้วดูสิ
เออ
โชว์กุหลาบ
เดี๋ยวอะไรนะมะลิซ้อนเดี๋ยวผมเอาลงไปใส่กระถางใหม่
เอาไปจัดการให้เลยให้มันงามเด้อ
<laughs> ยังอุตส่าห์แบกมะพร้าวมาโชว์ดอกกุหลาบ อ่ะไปเดินขึ้นไป
มันเต็มที่อยู่แล้วลูกน้องฉัน
<laughs>
เกินร้อย
พอๆกับหัวหน้ากับลูกน้องต้นไม้พอกันบ้านนี้ ดู โอ้ย จะร่วงหมดแล้วนะครับ31 มกรา ดอกจานร่วงเต็มต้นเลย อ่ะใครจะมาก็รีบมาแล้วนะ ใครจะมาแล้วรีบมานะเชิญแตมกับกีตาร์ต้องรีบมาหายาวันแล้วแหละ กีตาร์กับเชิญแตมมาหายาวันด่วนเลย อ่ะ
เดี๋ยวมันงามคอยดู
เนี่ยมด เอาใบไม้ที่มาหมัก
ขอเขาใหม่เพราะว่า หอยทีนี้ผมจะต้องเปลี่ยนที่ปลูกอ่ะ ผมจะลองครับ อะไร
ดาวเรืองโบราณ
โซเลกันวุ่นวาย
หอยมันมาเจาะกิน
โซเลกันวุ่นวาย